สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับที่ซุ้มสอบุญเลี้ยงนะครับผม จะพาชมบรรยากาศนะครับยามเย็นนี่จะเป็นเจ้าเขียวนะครับ เพชรศรีนินนะครับตอนแรกจะเอามาเลี้ยงชนครับตอนนี้กลายเป็น หลุดครับผมต้องเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก่อนนะครับ อันเจ้าเพชรมรกตนะครับ ปล่อยให้วิ่งสุ่มเล่นแต่ไม่ ยอมวิ่งนะครับ ดูด้านนอกนะครับ ด้านนอกจะเป็นเจ้ามังกรแดงกับมังกรขาว ส่วนใหญ่จะเป็นไก่ถ่ายแซมนะครับผม หมดฝนแล้วนะครับถึงจะได้เลี้ยงชน อันนี้ครับหนึ่งเดียวแล้วนะครับเหลือตัวเดียวนะครับหลังจากที่ คุณพ่อจากนาเชือกมาแบ่งไปหนึ่งตัว ตัวนี้จะเก็บไว้เล่นเองครับ ลูกเจ้าด่างเกยชัยนะครับ นี่เป็น ชุดแม่มังกรขาวนะครับสายมังกรขาว ชัยภูมินะครับ ใส่กับเจ้าจิ๋วสอบุญเลี้ยงครับ ลูกเหลือสี่ตัวแล้ว หายไปไหนไม่รู้ตัวหนึ่ง ชุดนี้จะเป็นชุด นี่ก็ลูกเจ้าจิ๋วนะครับแต่เป็นแม่แม่ก๋อยมาจาก มุกดาหารนะครับ มีคนจองแล้วหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย ส่วนนี้ก็จะเป็น ที่เพิ่งฟักมาได้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับ แม่คางเขา นี่เจ้ากดนะครับมาล่อ อันนี้เอามาเป็นไก่ไก่นวมนะครับผม มีแม่หนึ่งไปไข่ไว้นู่น อึ๊บ นี่บรรยากาศ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ นู่นนะครับเจ้าจิ๋วอยู่ไกลกับเพื่อนเลย พ่อพันธุ์ นี่จะเป็น คุณน้องเจ้าฮักนะครับอันนี้พี่จากนครสวรรค์นะครับจองแล้วนะครับ ที่จริงแกจองสองตัวนะครับแต่ผม ขอตัวผู้ไว้เล่นตัวหนึ่งครับแล้วก็จะให้ตัวเมียไปเป็นคู่กันนะครับ ออกแล้วกินข้าวอิ่มแล้วถ้าไม่ขังให้กินตัวอื่นกวนครับ ออกไป ฝนกำลังมานะครับอีกหน่อยน้ำก็จะเต็มสระนี่แหละครับ เรามาดูแม่ ดำดีกับแม่ดำใหญ่กันดีกว่าครับ ที่กำลังไข่อยู่นะครับ นี่เป็นลูกสาวของ เจ้าดีเซลนะครับ สายดำเจาะเกาะ นี่ครับไข่อยู่ข้างใน โอ้ไข่ได้แปดฟองนะครับตัวนี้ อีกแม่หนึ่งอยู่ทางนี้ครับ มีสามตัวนี้ก็ พี่เจ้ยจองแล้วสองนะครับ เหลือตัวเดียวตัวเมียจะเก็บไว้ครับ โอ้มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยมืด โอเคครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ